ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับส้ม วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงอีกเช่นเคยนะจ๊ะนะ ตอนนี้นะคะ ส้มเอาโปรโมชั่นดีๆสำหรับเดือนพฤษภาคมนี้มาบอกนะคะนะ กับ Toyota vigo champ คันนี้นะคะ ตอนนี้นะจ๊ะ ส้มจัดโปรโมชั่นนะคะ ลดทันที สี่หมื่น บาทนะคะ จากราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะจ๊ะ ตอนนี้เหลือแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะนะ vigo champ ปี สองพันสิบสาม นะจ๊ะ คันนี้บอกได้เลยสวยมากๆนะจ๊ะพี่จ๋า ลองดูรอบคันได้เลยนะคะนะ คันนี้คุณภาพเนี่ย ถ้าวัดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ส้มให้คันนี้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะนะ สวยมากรถเดิมๆ เครื่องเดิมๆนะคะ ใหม่มากๆนะ คันนี้ได้ไปรับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ สมกับโปรโมชั่นที่ทาง วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงเนี่ยจัดมาให้อย่างแน่นอนนะคะนะ กับย้ำด้วยนะจ๊ะก็โปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะคะ คันนี้ลดพิเศษ สี่หมื่น บาทนะคะ เรามาดูด้านในกันนะคะนะ ตัวนี้เป็นสีครีมนะคะ ตัดดำนะคะนะ รุ่นนี้เป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะคะ มีแอร์แบ็กให้หนึ่งคู่นะคะมาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะนะ รุ่นนี้เป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ดูภายในนะคะ เข้ากันได้อย่างลงตัวนะคะ สีครีมตัดดำเนี่ยสวยมากๆนะจ๊ะ รุ่นนี้เป็นตัวแคปเปิดได้นะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะนะ ใครที่ชอบรถแคปเนี่ยเชิญเลยนะคะ ส้มย้ำอีกทีนึงนะคะสำหรับโปรโมชั่นที่ลดราคา สี่หมื่น บาทสำหรับวีโก้คันนี้เฉพาะเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะ ที่ วี แปดแปด ของเรารับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนาน สาม เดือนหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลนะจ๊ะวันปล่อยรถเนี่ยเราเปลี่ยนแบตใหม่ถ่ายของเหลวให้นะคะ การันตีเลยนะคะว่ารถไม่เป็นรถที่สวมซากหรือว่าจมน้ำหรือว่าชนหนักมาแน่นอนนะคะ รถสวยคุณภาพดีต้องที่ วี แปดแปด เท่านั้นนะจ๊ะ ส่วนใครที่ยังกังวลเรื่องเอกสารนะคะ ลองโทรเข้ามาหาส้มได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด สาม สี่ สอง ห้า ศูนย์ นะจ๊ะ อยากจะปรึกษาเรื่องอะไรโทรมาได้เลยนะคะหรือว่าอยากจะบอกว่าเออไม่มีสลิปเงินเดือนออกได้ไหมตอบได้เลยนะคะ ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้านะคะ อาชีพรับเป็นเงินสดเนี่ยที่ วี แปดแปด ของเราออกได้นะคะ รับเหมาก่อสร้างนะคะ ออกได้หมดเลยนะคะนะ จะบอกเลยนะคะ ตอนนี้ตระกูลโตโยต้าของเรานะคะ วีโก้เนี่ยลดทันทีเลยนะคะ ตอนนี้นะหลายหมื่นเลยนะคะ เริ่มต้นที่ สามหมื่น ถึง หกหมื่น บาทเลยนะคะ แล้วแต่ละคันแต่ละเคสไปนะจ๊ะ อยากได้คันไหนสีไหนนะคะนะ ตอนนี้วีโก้ขายดีมากๆนะคะ สังเกตดูช่วงไหนที่ วี แปดแปด นำรถเข้ามารุ่นนั้นจะขายดีนะจ๊ะ ตอนนี้วีโก้เราปล่อยกันไปแล้ว สี่ห้า คันสำหรับเดือนนี้นะคะนะ ตอนนี้ที่เหลืออยู่เนี่ย สวยๆยังรออยู่อีกเยอะนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ ราคารถแรงๆแบบนี้นะคะ เริ่มต้นรถที่ สามหมื่น ถึง หกหมื่น บาททุกคันนะจ๊ะพี่จ๋า อย่าลืมนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ฝากด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้รถไว้ใช้งานนะจ๊ะ วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงนะคะ อยู่ถนนอยุธยาสุพรรณบุรีนะจ๊ะ กมที่ สามสิบห้า นะคะ ไปไม่ถูกโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด สาม สี่ สอง ห้า ศูนย์ นะคะนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ส้มด้วยนะจ๊ะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปรีวิวให้ดูกันทุกๆวันแบบนี้นะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีจ้า